สวัสดีครับ ผมเคยพูดเรื่องแนวทางการทำสวนทุเรียนของผมไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาคลิปนี้ผมจะมาซาวเสียง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยคน กับอีกสามสิบคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็น แล้วก็แสดงความรู้สึกว่าอยากไป ผมจะพาไปชมสวนทุเรียนต้นแบบของผมนะครับ เป็นญาติผู้ใหญ่ของผม เป็นคนที่ชวนผมมาทำสวนทุเรียน ทุเรียนเฟสสองนะครับ ก็คือรุ่นที่สองรุ่นแรก อายุได้เจ็ดปีแล้วขายไปแล้วครับ ขายไปสอง สองปีแล้ว แล้วก็ทุเรียนเฟสสองของญาติผู้ใหญ่คนนี้นะครับ ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลย ทุเรียนสองปีแล้วนะครับ ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลย แทบจะไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย ฉีดบ้างเวลาที่เพี้ยลงหนัก นอกนั้นก็ไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษอะไรเลย ปลูกในร่องกล้วย ดูแลกล้วย มากกว่าทุเรียนอีก ก็คือถ้าเกิดใส่ปุ๋ยกล้วยไป เจอต้นทุเรียน <laughs> ก็เอาใส่ไปด้วย ขี้ไก่ธรรมดานี่แหละครับ ขี้ไก่ไม่ได้อบด้วยซ้ำ ไม่ใช่ขี้ไก่ผงด้วย ไม่มีหลักวิชาการอะไรมากมายครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มียอดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ แล้วก็สามสิบคอมเมนต์ ผมจะพาไปชมสวนทุเรียนสองปี ที่ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลย ทุเรียนสวยมากครับ สวนต้นแบบเลย เพื่อเป็นการยืนยันว่าแนวทางนี้ใช้ได้นะครับ กับการรักษาทุเรียนตามธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์นะครับ ตามธรรมชาติ ปลูกทุเรียนในร่องกล้วย ตอนนี้กล้วยราคาแพงมากเลยนะครับ กิโลละสิบแปดบาท ขนาดตอนละแปดเก้าบาทนี่ก็ปีหนึ่งก็ซื้อรถได้คันหนึ่งครับ ตอนนี้สิบแปดบาท ก็คิดดูแล้วกัน ปุ๋ยที่ใส่ทุเรียนก็คือใส่ปุ๋ยกล้วยไป เจอต้นทุเรียนก็ใส่เข้าไปด้วย ขี้ไก่ธรรมดานี่แหละครับ ขี้ไก่บ้านๆไม่ได้หมักไม่ได้อบอะไรเลย ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลย ตามนั้นนะครับ ถ้าผ่านเงื่อนไขนี้ไปได้ ผมจะพาไปชมสวนแล้วก็คุยกับเจ้าของสวนถึงแนวทางแล้วก็วิธีการ แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่พอผมพอจะหาความรู้จากท่านได้นะครับ ขอบคุณครับผม สว- สวัสดีครับ